โอ้ยคือห่อนคักห่อนแน่ท่านเนาะบัดนี้เนาะร้อนอะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้ยร้อนจริงๆค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะชิสามารายงานสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวกับเช้าวันอาทิตย์ที่มันแสนจะร้อนอบอ้าวอะไรอย่างนี้เอ๊ะแต่ว่ากันว่าถ้ายิ่งร้อนเนี่ยแปลว่าเดี๋ยวฝนมาแน่ๆเลยเป็นอย่างนั้นเลยคุณผู้ชมตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์เอาไว้ว่าวันที่ สิบสี่ สิบห้า กุมภาพันธ์เนี่ยนะมันจะมีลมหนาวลงมาอีกครั้งหนึ่งทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองแต่ช่วงเวลานี้สิเราต้องปรับตัวกันหน่อยค่ะเนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะยังคงมีมวลเย็นปกคลุมอยู่บริเวณตอนบนของประเทศไทยอาจจะรู้สึกหนาวๆบ้างแต่โดยส่วนใหญ่แล้วมันร้อนนะสิคะโดยเฉพาะช่วงกลางวันคุณดูซะก่อนสีแดงแดงเข้มแดงก่ำๆแบบนี้นะคะปกคลุมหลายพื้นที่โดยเฉพาะตอนกลางของประเทศไทยดังนั้นเนี่ยระมัดระวังหลีกเลี่ยงกันอยู่กลางแจ้งมากๆแล้วกันนะคะคุณผู้ชมส่วนภาคใต้ค่ะยังถือว่าเป็นช่วงเวลาท่องเที่ยวหรือทำการเกษตรเนื่องจากว่าคลื่นลมสงบดีทั้งสองฝั่งอันดามันและอ่าวไทยส่วนพื้นที่ฝนที่ตกในภาคใต้ก็เล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วง สองสาม วันถัดจากนี้ไปก็คือฝนค่ะฝนจะตกมากขึ้นนะคะในวันที่ สิบสี่ สิบห้า กุมภาพันธ์เนื่องจากว่าจะมีมวลเย็นแผ่ลงมาแล้วก็มีลมพัดมาเสริมกันด้วยค่ะดังนั้นตรวจสอบสภาพอากาศกันล่วงหน้าจะได้เตรียมการรับมือกันเอาไว้นะคะสำหรับภาคเหนือและภาคอีสานอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีฝนเล็กน้อยบางแห่งร้อยละ สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะยอดดอยยอดภูอากาศยังคงหนาวนะคะอุณหภูมิต่ำสุดประมาณสิบห้าองศานะคะและต่ำสุดก็คือแปดองศาเซลเซียสค่ะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะคลื่นทะเลสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะส่วนภาคใต้นะคะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรแต่ว่าจุดใดที่ไม่มีฝนก็อากาศร้อนเลยนะคะส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่เน้นตกหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะคุณผู้ชมแต่ขอย้ำเตือนกันแบบนี้นะคะในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กุมภาพันธ์หลีกเลี่ยงพื้นที่โล่งแจ้งหรือว่าใต้ต้นไม้รวมถึงป้ายหรือว่าสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงระมัดระวังกันให้ดีเพราะว่าจะมีฝนตกลมพัดแรงส่วนภาคใต้ก็อาจจะต้องงดเดินเรือในช่วงวันที่ สิบสี่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะตอนนี้มันหิวซะแล้วค่ะเจ้าทุยของดิฉันเนี่ยก็รอกินข้าวกินหญ้าไม่รู้จะกินอะไรดีต้องเรียกรถกับข้าวรถกับข้าวปกติจะมาเวลานี้นะมาหรือยัง อ่ะได้ยินเสียงรถกับข้าวมาแล้วอ่ะอยู่นู่น ซื้อหน่อยจ้ารถกับข้าวโอ้ยจะชนกัน เอากับข้าวหน่อยจ้า